สวัสดีค่ะ วันนี้ทางสวน มาถ่ายคลิปวิดีโอค่ะ ต้นพันธุ์ไผ่ก่อนการจะส่ง ในเรื่องของต้นพันธุ์ที่เราจะส่งในแต่ละรอบนะคะ ก็จะคัดเลือกต้นพันธุ์ที่แข็งแรงแล้วก็มีความสมบูรณ์ของต้นพันธุ์ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ จะเป็นไผ่ที่ ขุดเหง้าโดยตรง ถ้าเป็นแบบเหง้าแบบนี้นะคะ ทางสวนจะเลือกในเรื่องของ ราก อันนี้ก็ต้องดูว่ารากเขาสมบูรณ์ไหมนะคะ นี่รากดีมาก รากทะลุถุงเลยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของใบ ที่ไม่เหี่ยวหรือว่าไม่ยุบ เรื่องของลำต้นนะคะที่ไม่มีการยุบด้านข้าง หรือว่า ส่วนใดส่วนหนึ่งของลำต้นของเขา ยุบนะคะ ตัวนี้ทางสวนก็จะคัดออกไม่จะส่ง ที่เห็นอยู่นี้เป็นไผ่สองสายพันธุ์นะคะ เป็นไผ่ที่กินหน่อแล้วก็ไผ่ปลูกประดับสวยงาม ด้านซ้ายมือที่เห็นใบเล็กๆค่ะ ที่เห็นอยู่นี้คือไผ่ใบเฟิร์นนะคะ ไผ่ ปลูกไซส์กระถาง ไผ่ปลูกประดับสวยงามนะคะนี่ เป็นไผ่ใบเล็กค่ะลำต้นเล็ก ไผ่ลำลายนะคะ ก็เริ่มมีหน่อแทงขึ้นมาเรื่อยๆ ส่วนด้านขวามือคือไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งเบอร์3นะคะ ตัวนี้เป็นไผ่ที่ กินหน่อสดได้โดยที่ไม่ต้องต้ม ถือว่า ยังคงมีพี่ๆหลายท่านนะคะ ให้ความสนใจในเรื่องของการปลูกไผ่ ไม่ว่าจะเป็นไผ่ ปลูกใช้ลำปลูกกินหน่อ หรือว่าไผ่ปลูกประดับสวยงาม ช่วงนี้ก็ยังคงมี สอบถามต้นพันธุ์แล้วก็จะส่งเรื่อยๆเลย ไผ่ชุดนี้นะคะ เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่ซึ่งเป็นลูกค้าเก่าก่อนหน้าก็ได้มีการสั่งไผ่กับทางสวนมาก็หลายรอบแล้วทีเดียวนะคะ สำหรับไผ่ใบเฟิร์นนี่มองไม่เบื่อเลยนะคะ ชุดนี้เตรียมจะส่งให้กับคุณพี่อยู่ที่ ปน.ในเมือง อุบลราชธานีอำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สำหรับท่านใดนะคะที่สนใจ ต้นพันธุ์ปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไผ่ปลูกประดับสวยงาม หรือว่าไผ่ปลูกใช้ลำปลูกกินหน่อ ทักมาหาเราได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 และรับชมคลิปวิดีโอของทางสวนได้นะคะ ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ